รองกระดูกทับเส้นประสาท รักษาแบบไม่ผ่าตัดใน สี่ วิธี สวัสดีครับมาพบอีกครั้งครับหมอซันครับเป็นวิสัญญีแพทย์และหมอฝังเข็มครับ คลิปนี้ครับหมอจะบอกว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทรักษาแบบไม่ผ่าตัดครับทำยังไงได้ใน สี่ วิธีครับก็คือโพสต์นี้ครับมาจากคนไข้คนหนึ่งครับที่มาจาก telemedicine ครับจากประเทศออสเตรเลียครับคนนี้ชื่อคุณสานะครับเป็นนามสมมุตินะคุณสาเนี่ยครับปรึกษากับหมอซันมาครับคนไข้เนี่ยมีปัญหามีปัญหาเรื่องการปวดหลังนะฮะร้าวลงขาปวดสะโพกร้าวลงขาด้านซ้ายนะแล้วก็เป็นมากครับตอนที่เวลาเราเดินนะมีการปวดมากแต่ยังไม่มีการชานะครับแต่ว่าเริ่มมีการอ่อนแรงแล้วนะที่นั่นครับที่ออสเตรเลียเขาก็ไปรักษาครับโดยการที่เขาก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็จ่ายยานะครับแล้วก็ทำ ซี ที สแกนนะหรือ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับเออก็อันนี้ก็แปลกนี่ผมไม่รู้นะฮะแต่จริงบ้านเราจริงๆมันควรจะทำ เอ็ม อาร์ ไอ ดีที่สุดนะฮะแต่ที่นั่นเลือกทำเป็น ซี ที สแกนนะผล ซี ที สแกนครับก็ผลอ่านก็บอกว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของหมอนรองกระดูกปิ้นกดทับเส้นประสาทที่บริเวณของ แอล ห้า และก็ เอส หนึ่ง ครับนะหมอนรองกระดูกปิ้นกดทับเส้นประสาทที่บริเวณของ แอล ห้า เอส หนึ่ง นะฮะและคุณหมอบอกว่าเขาอะยังไงก็ต้องผ่าตัดครับนะเขาไปหามาสองหมอแล้วไม่ผ่าตัดแต่เขาไม่สบายใจครับเขาเป็นคนไทยที่อยู่ที่นู่นเนาะเขาก็กังวลว่าอืมเขาต้องผ่าตัดจริงๆหรอถ้าผ่าตัดที่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วเขาก็จะทักหมอซันมาปรึกษากันอีกทีหมอก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วหมอคะหมอคะ เออหนูเนี่ยนะครับต้องผ่าตัดจริงๆหรอเขาอายุไม่เยอะนะครับอายุยังไม่ถึงสามสิบเลยครับนะหนูต้องผ่าตัดจริงๆหรอครับหมอว่า เออจะผ่าหรือไม่ผ่าเนี่ยบางทีผมก็ตอบไม่ได้นะเพราะว่าหมอซันเองก็ไม่ใช่หมอผ่าตัดแต่สำหรับหมอซันนะจากประสบการณ์ที่รักษาคนไข้มาเกี่ยวกับทับเส้นนะมามากกว่าร้อยคนละแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจละในวิธีการรักษาแบบไม่ผ่าตัดนะแล้วก็เห็นคนเห็นผลหลายๆคนว่าอาการค่อยๆดีขึ้นนี่มีหลายๆเคสที่รักษาแบบไม่ผ่าตัดมานะคือเหมือนไม่ต้องการจะผ่าตัดอะไม่รู้ทำไมคือไม่อยากผ่าตัดอะและปรึกษาให้หมอซันช่วยผมก็บอกว่าการรักษาแบบไม่ผ่าตัดจริงๆมันมีอยู่สี่วิธีขอให้ทำเต็มที่นะฮะผมในพูดในคอร์ส I Care โฟร์ ไว้ด้วยนะในคอร์สที่สูตรรับตำรับยาแก้ปวดทับเส้นว่ามีมีวิธีอะไรบ้างซึ่งวันนี้จะมาบอกในวันนี้โอเคไหมมันประเด็นก็คือว่าข้อที่หนึ่งครับถ้าคุณจะรักษาแบบคือคุณต้องกินยาให้ ถูกต้องก่อนอ่ากินยายังไงให้มันหายครับทุกคนข้อที่หนึ่งคือหลักการกินยาผมแบ่งว่าเป็นสี่สี่ข้อเนาะข้อที่หนึ่งคือการกินยายาในการกินต้องกินให้หายก่อนนะคือกินยาให้ครบให้ถูกให้ถึงผมขอดูยาครับคุณสาผมขอดูยาหน่อยยาที่คุณให้กินก็คือมียาเรื่องของยาพาราแล้วก็มียาเรื่องของยาแก้ปวดที่เป็นโคดีอีน มียาแค่สองตัวทุกคน ไม่ได้มียาแก้ปวดเส้นประสาทไม่ได้มียาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์เพราะฉะนั้นอันนี้แสดงว่ายายังไม่ครบครับอ่าและการกินยาผมพูดในคอร์ส I Care โฟร์ แล้วว่าต้องกินยาให้ครบให้ถูกให้ถึง ซึ่งอันนี้ผมกล้าพูดการันตีหลายคนที่เข้ามาเรียนในคอร์สมากกว่าร้อยคนนะ นะคือคือมากกว่าร้อยคนที่มาเรียนคืออาการดีขึ้นเกือบทุกคนแล้วคือปรับยาตามที่ผมบอก ให้ครบกินยังไงให้ครบก็คือมียาแก้ปวดเส้นประสาทอ่ามียาพารามียาแก้ปวดกลุ่มที่สเตียรอยด์มียาคลายกล้ามเนื้อแล้วก็มียาแก้ปวดเส้นประสาท นึกภาพปะให้ถูกคืออาถามว่าคุณสาคุณสามีโรคประจำตัวอะไรไหมคุณสามีโรคประจำตัวอะไรถ้าไม่มีโรคประจำตัวอะไรอ่ะก็คือสามารถให้ได้ นึกภาพปะให้ถึงคืออะไรให้ถึงคือยาแก้ปวดเส้นประสาทต้องถึง นะถ้าเราบอเรากินยาแล้วเรารู้สึกดีขึ้นแต่อะไรไม่หายแต่เรามั่นใจนะว่าคุณเป็นกระดูกเส้นประสาทเป็นหมอนรองกระดูกปิ้นกดทับเราเพิ่มยาแก้ปวดเส้นประสาทไปให้มันถึงแล้วอาการคุณจะดีขึ้น นึกภาพออกมานึกภาพเพราะเป็นยาอันที่สองคือฝังเข็มถามว่าที่นี่มีฝังเข็มไหมเขาบอกก็มีนะนะท่านก็ลองฝังเข็มดูก็ได้ฝังเข็มก็ช่วยเพราะจริงฝังเข็มเนี่ยที่หมอซันรักษาคนไข้หลายคนก็อาการจะค่อยๆดีขึ้นและฝังเข็ม ดับเบิลยู เอช โอ นะครับองค์การอนามัยโลกก็ให้การยืนยันนะผ่านการวิจัยมาแล้วว่าฝังเข็มช่วยลดอาการปวดได้ฝังเข็มช่วยลดความเครียดได้ฝังเข็มช่วยให้อาการนอนไม่หลับมันดีขึ้นได้ นึกภาพไหมมันอันที่สองคือการฝังเข็มก็สามารถช่วยได้ อันที่สามนะอันที่สามอันที่สามคืออะไรครับอันที่สามคือการลดความเสี่ยงกลับไปที่คุณสาคุณสามีความเสี่ยงอะไรบ้างคุณสามีความเสี่ยงคือเขาทำงานอยู่ที่นู่นเนาะแล้วเขาเกี่ยวกับการเขาบอกเขาทำเกี่ยวกับประกอบแพ็คผลไม้อะไรสักอย่างไม่รู้อะนะเป็นธุรกิจของเขาอะนะแล้วก็ปรากฏว่ามันเหมือนต้องต้องต้อง activity ต้องมีการยืนหรือเดินนานๆเมื่ออันนี้อาจจะต้องลดนิดหนึ่งนะเราตอนนี้สัมภาษณ์เห็นคุณสาน้ำหนักประมาณเกือบเกือบร้อยทุกคนนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องจัดการน้ำหนักก็ต้องเอาลงหรือว่าความเสี่ยงก็ต้องลดลงไม่งั้นคุณอาจจะต้องกินยาตลอดชีวิตไม่งั้นคุณต้องฝังเข็มตลอดชีวิตหรอก็คงไม่ใช่ นึกภาพไหมครับ เก็ตไหมครับ มันข้อที่สามก็คือลดความเสี่ยงวันนี้คุณมีความเสี่ยงอะไรล่ะครับที่เป็นตัวที่กระตุ้นให้เกิดเอ่อเป็นทับเส้นประสาทคุณอาจจะขับรถเยอะ คุณอาจจะเดินนานคุณอาจจะชอบอ่ารดน้ำต้นไม้คุณอาจจะชอบก้มยกของคุณอาจจะชอบแบบพรวนดินที่คนไข้ที่ผมเจออ่ะชอบก้มๆเงยๆชอบข้างนั้นนู่นนี่ พวกนี้เป็นปัจจัยหมดเลยเป็นปัจจัยกระตุ้นหมดเลย นึกภาพปะแล้วคุณลองสังเกตนะ คุณสาอายุประมาณสามสิบปีเนี่ยสามสิบนิดๆเนี่ย ส่วนใหญ่ครับเป็นลักษณะของหมอนรองกระดูกปิ้นกดทับเส้นประสาทอันนี้หมอซันบอกแต่ในคนไข้ที่เป็นพวกกระดูกสันหลังเสื่อม ในคนไข้ที่เป็นลักษณะของเอ่อโพรงกระดูกสันหลังตีบแคบ พวกนี้นะฮะ มันมักจะมีอาการแบบนี้คือเดิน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 แล้วก็มีอาการปวด แต่การรักษาคุณก็ต้องลดความเสี่ยงเช่นกัน นึกภาพปะ นึกภาพปะ คือแบบโทษแบบว่าทำเดินไม่เห็นเยอะงั้นต้องย้อนกลับไปครับหลายคนไข้หลายเคสของหมอซันที่หมอซันเจอคือ โอ้เมื่อก่อนนี่คือแบบคือใช้หลังหนักอะใช้ใช้มาเยอะอะเอาพูดตรงๆคือใช้มาเยอะทำมาเยอะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้ก็สำคัญเหมือนกัน โอเคไหมแล้วข้อที่สี่ครับคือการทำกายภาพ กายภาพหมอซันต้องมาทำในคลินิกหรือเปล่าผมก็เลยว่าอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ลองทำกายภาพมันมีสองแบบแบบแรกคือการเพื่อผ่อนคลายอันที่สองคือเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ดูทรงละเขาก็บอกเขาไปทำกายภาพมาเนาะแล้วก็ก็ไปยืด อะไรยืดอะไรสักอย่างไม่รู้แหละยืดน่าจะเป็นยืดหลังนะครับแล้วปรากฏว่ายืดไปยืดมาบอกมีการเจ็บมากกว่าเดิม คำถามมันผิดไหมที่เขาทำผมบอกไม่ผิดแต่รักษาคือข้อที่หนึ่งไง ง่ายสุดเอายาจัดการให้มันลงก่อนยาแก้ปวดเคลียร์ให้มันลงก่อน นึกภาพปะ เคลียร์ไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นพอเขาเคลียร์ปั๊บเดี๋ยวทีเนี้ยเราไปเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลัง ให้กล้ามเนื้อหลังครับทุกคนมันแข็งแรงมากขึ้น เหมือนเวลาผมจะเปรียบเทียบเสมอว่าเหมือนเสาบ้านเวลามันคลอนถูกไหม คือเสาบ้านของคุณเนี่ยมันคลอนแล้วมันมันมันคลอนแล้วมันอยู่ไม่นิ่งแล้วมันอยู่ไม่ได้ละถูกปะแล้วเราก็ต้องเพิ่มถูกไหมเพิ่มความแข็งแรงนะเพิ่มให้มันแข็งแรงขึ้นก็คือเพิ่มกล้ามเนื้อให้มันแข็งแรงขึ้น นึกภาพไหมแล้วมันก็จะอยู่ได้ พอมันอยู่ได้มันก็จะไม่ปวดพอไม่ปวดคุณก็โอเค เคลียร์ไม่เคลียร์เคลียร์ไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะถามหมอซันว่าจะต้องผ่าตัดหรือเปล่า ผมตอบเลยว่าไม่รู้ <laughs> พูดตรงๆว่าไม่รู้เพราะหมอซันไม่ใช่หมอผ่าตัด โอเคไหมเป็นหมอฝังเข็มเป็นวิสัญญีแพทย์แต่คุณรู้หรือไม่ว่าวิสัญญีแพทย์อ่ะเขาจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องการจัดการความปวด ถ้าคุณแบบไม่เคยรู้จักเรื่องนี้นะ วิสัญญีแพทย์จะเป็นวิสัญญีที่เป็นเป็นเป็นแผนกที่เปิดเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่า pain specialist คือจัดการเรื่องเกี่ยวกับความปวดแล้วผมเองอ่ะโอเคอาจจะไม่ได้เรียนตรงนั้นแต่ผมมีความอินแล้วก็มีความ คือผมชอบเห็นคนไข้หายปวดเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากจะผ่าตัดลองเอาสี่วิธีนี้สี่วิธีที่หมอซันบอกนี้ลองไปใช้ดู สรุปวิธีนะครับอันที่หนึ่งคือกินยาให้ครบให้ถูกให้ถึงอันที่สองคือลองฝังเข็มดู องค์การอนามัยโลกรับรองอันที่สามคืออย่าลืมลดความเสี่ยงอันที่สี่คืออย่าลืมไปจัดการกายภาพช่วยด้วย นะครับอย่างคุณสามผมก็บอกอ่ะก็เคลียร์ตามนี้มันนี่คือเรื่องราวที่ผมได้ปรึกษาผ่าน telemedicine กับคุณสารแล้ววันนี้มาแบ่งปันทุกคนก็อยากให้ทุกคนที่มีปัญหาเรื่องของหมอนรองกระดูกปิ้นถ้าคุณไม่อยากผ่าลองเอาสี่วิธีนี้ไปจัดการไปจัดการตัวเองไปดูตัวเองแล้วอาการปวดของคุณจะค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอนและถ้าสมมติคุณทำเต็ม steam นะทำอย่างถูกต้องทำอย่างถูกวิธีเข้าใจทุกอย่างที่คุณรักษา แล้วคุณไม่ดีขึ้นอ่ะเดี๋ยวเรามาค่อยคุยอีกทีว่าจำเป็นต้องผ่าตัดหรือเปล่า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้คนอื่นและอย่าลืมกด subscribe นะครับเวลาหมอซันมีดีคลิปดีๆมาแบ่งปันก็คุณจะได้เห็นเป็นคนแรกๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม หมอนรองกระดูกเส้นหายได้ไม่ต้องผ่าตัดสวัสดีครับบ๊ายบาย